กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ อารามออนไลน์ชุบชูใจในยามวิกฤต เมื่อตอนอายุประมาณ 17 ปี พระอาจารย์ได้ อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง แล้วหนังสือเล่มนั้น ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจ แก่พระอาจารย์อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จนกระทั่ง ได้ตั้งปณิธานกับตัวเองว่า ในชีวิตนี้ ฉันจะต้องหาโอกาสไปกราบฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ของพระรูปนี้ให้ได้สักครั้งหนึ่ง และจะดียิ่งกว่านั้น ถ้าฉันสามารถ เขียนหนังสือ ที่ดีงามล้ำเลิศ เช่นเดียวกับพระรูปนี้ให้ได้สักเล่มหนึ่งในชีวิต นั่นคือหน่ออ่อนแห่งปณิธานที่มันเกิดขึ้น เมื่อพระอาจารย์ได้อ่านหนังสือเล่มนั้น ซึ่งเป็นหนังสือที่ชุบชูใจพระอาจารย์เป็นอย่างมาก คืออ่านแล้วเนี่ยมีความสุข มีความสำราญบานใจ สดชื่นรื่นเย็นในหัวใจมาก ยิ่งไปกว่านั้นหนังสือเล่มนั้น มันเป็นมากกว่าหนังสือทั่วไปที่เหมาะสำหรับอ่าน แต่หนังสือเล่มที่ว่านี้ มันชวนให้เรา อ่านไปด้วย ลงมือปฏิบัติตามไปด้วย และหนังสือเล่มนี้แหละ <coughs> เป็นหนังสือที่ เปลี่ยนตัวพระอาจารย์เองด้วย และเปลี่ยนคนทั่วโลก เกินกว่าล้านคน แน่นอนเป็นหนังสือที่ทำให้ ท่าน Thich Nhat Hanh มีชื่อเสียงไปทั่วโลก นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Miracle of Being Awake หรือปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ อยู่ในมือของพระอาจารย์เล่มนี้ด้วย <coughs> ทีมกล้อง อยากจะให้ ซูมอินให้ดูหน่อย นี่คือผลงาน Masterpiece ของท่าน Thich Nhat Hanh ในภาคภาษาอังกฤษก็คือ Miracle of Being Awake ภาคภาษาไทยก็คือปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ ใครต่อใครที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ต่างก็ประทับอกประทับใจไปตามๆกัน และหนังสือที่ว่า ทำให้โลกรู้จักท่าน Thich Nhat Hanh ก่อให้เกิดกระแสการเจริญสติในชีวิตประจำวันไปทั่วโลก ในเล่มนี้ว่าด้วยอะไรบ้าง คำตอบก็คือหนังสือเล่มนี้ ว่าด้วยเรื่องศิลปะในการเจริญสติ ในชีวิตประจำวัน ซึ่งท่าน Thich Nhat Hanh ใช้คำว่า Engage Buddhism แปลว่าพระพุทธศาสนา ที่ผสมกลมกลืนอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ตามปกติเมื่อพูดถึงการเจริญสติ คนทั่วไปจะคิดถึงภาพ ของชาวพุทธใส่ชุดขาว มานั่งสมาธิมาเดินจงกรมอยู่ในวัดวาอาราม และนั่นแหละคือภาพจำของเราทั้งหลาย แต่ท่าน Thich Nhat Hanh บอกว่า เราควรจะเจริญสติในชีวิตประจำวัน เรามีชีวิตอยู่ที่ไหนที่นั่นแหละควรเป็นที่ที่เราจะเจริญสติ ถ้าเรามาเจริญสติอยู่ในโบสถ์ในวิหาร พอออกจากวัดวาอารามไป เราก็ทอดทิ้งการเจริญสติ นั่นไม่ใช่การปฏิบัติธรรม และนั่นไม่ใช่การเจริญสติ นั่นเป็นเพียงงานอีเวนต์ชนิดหนึ่ง ซึ่ง มีประโยชน์น้อยเหลือเกิน เพราะในชีวิตประจำวันนั้น เราเผชิญปัญหามากมาย แต่เรากลับมีเวลาที่จะบ่มเพาะพลังงานแห่งสติ ที่จะเอาไปรับมือกับปัญหา ช่างแสนสั้น บางคนร้อยวันพันปี อาจจะไปนั่งสมาธิสัก3 วัน 5 วัน 7 วัน โดยหวังว่า3 วัน 5 วัน 7 วันที่ได้ฝึกสมาธิฝึกสตินั้น มันจะช่วยให้เรารับมือกับปัญหาได้ตั้ง365 วัน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ สมาธิภาวนามันไม่ใช่สูตรคณิตศาสตร์ ที่1 บวก 1จะต้องเป็น2แล้วเราก็มานั่งกันว่าเอาละวันนี้ฉันจะนั่งเท่านั้นนาทีเท่านี้นาทีแล้วก็พอใจ ท่าน Thich Nhat Hanh บอกว่า สมาธิมันไม่ใช่สูตรคณิตศาสตร์ แต่มันคือชีวิต การเจริญสติคือชีวิตของเรา ซึ่งตรงกับคำของหลวงปู่ชาสุภัทโทที่ท่านบอกว่าถ้ามีเวลาหายใจก็ต้องมีเวลาสำหรับภาวนา ท่าน Thich Nhat Hanh ก็เช่นเดียวกันท่านบอกว่า เราควรจะเจริญสติให้เป็นดังหนึ่งสายโซ่ที่ต่อเนื่องกันไป ดังหนึ่งสายน้ำที่ไหลไม่ขาดสายต่อเนื่องจน กลายเป็นแม่น้ำซึ่งหากเป็นไปได้ เราควรจะเจริญสติตั้งแต่ตื่นจนหลับตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตก ตราบใดก็ตามที่เรายังขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ยังคง ใช้ชีวิตอยู่ในระหว่างวัน นั่นคือโมงยามที่เราควรจะเจริญสติ ในทุกเรื่องที่คิด ทุกกิจที่ทำทุกคำที่พูดและทุกอิริยาบถที่เคลื่อนไหว เมื่อนำเสนอหลักการว่าการเจริญสติควรเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันควรเป็นไลฟ์สไตล์ของเรา และท่านก็ยกตัวอย่าง ไว้ในหนังสือเล่มน้อยนี้ บทแรกเลยท่านเล่าถึงการที่เรา ล้างจานในชีวิตประจำวัน ท่านบอกว่าถ้าเราล้างจาน แล้วอยากล้างให้มันเสร็จเร็วๆใจของเราก็ไปอยู่ในอนาคต ถ้าเราล้างจานไปด้วยเราคิดไปด้วยใจของเราก็ฟุ้งไปในอดีตหรือฟุ้งไปในความคิดในอนาคต แต่ถ้าเราล้างจานแล้วเรากำหนดตามดูตามรู้ ด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อมใจของเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจานที่กำลังล้าง ท่านใช้คำว่าล้างจานก็แค่ล้างจาน ถ้าเราคิดว่าเรากำลังล้างจานเพื่อให้มันสะอาดใจของเราจะไปอยู่กับความสะอาดในอนาคต ท่านบอกว่านั่นไม่ถูกต้องที่ถูกนั้นล้างจานก็แค่ล้างจาน ซักผ้าก็แค่ซักผ้าจิบชาก็แค่จิบชา ทำอะไรอยู่ก็ขอให้รู้อยู่กับสิ่งนั้น รู้อยู่กับอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันขณะ ถ้าทำได้อย่างนี้ทุกกิจที่เราทำก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรม ท่านพุทธทาสก็เคยเสนอในทำนองเดียวกันท่านบอกว่าการทำงานนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม คือเอาการทำงานกับการปฏิบัติธรรมเข้ามารวมเป็นเรื่องเดียวกัน ท่าน Thich Nhat Hanh ก็พูดลึกยิ่งไปกว่านั้นท่านบอกว่าการหายใจนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม เราหายใจเข้าเราหายใจออกด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อม ธรรม กับเราไม่ได้แยกจากกัน มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ฉะนั้นท่านจึงย้ำเสมอว่า หากท่านตายไปแล้วและใครก็ตามเอาอัฐิท่านไปบรรจุไว้ในกระดูก ท่านบอกว่าอย่าทำกับท่านอย่างนั้นเลยอย่าเอาท่านไปใส่ไว้ในที่แคบๆอย่างนั้น เพราะท่านไม่ได้อยู่ในสถูป และท่านก็ไม่ได้อยู่นอกสถูปด้วย ท่านบอกว่า ถ้าท่านตายไปแล้วท่านมรณภาพแล้วใครเอาอัฐิท่านไปใส่ไว้ในสถูป กรุณาเขียนป้ายแปะไว้ด้วยว่าฉันไม่ได้อยู่ในนี้ ถ้ายังมีคนไม่เข้าใจก็แปะไว้อีกป้ายหนึ่งว่า และฉันก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกด้วย เขียนถึงขนาดนี้ยังมีคนไม่เข้าใจท่านก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นก็ต้องเพิ่มป้ายที่3ว่า เธอ หมายถึงเราทั้งหลาย จะพบกับฉันได้ ก็ในวิถีที่ เธอกำลังหายใจอย่างมีสติและเดินอย่างมีสติ หมายความว่า ตัวท่านนะ เมื่อมรณภาพแล้ว ไม่ใช่อัฐิที่อยู่ในสถูปที่อยู่ในเจดีย์ที่อยู่ในพระอบ ที่อยู่ในโกศ ท่านไม่ได้อยู่ในที่เช่นนั้นและท่านก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกด้วย ท่านอยู่ที่ไหน ท่านอยู่ในทุกที่ที่คนกำลังเจริญสติในชีวิตประจำวัน นี่แหละคือสิ่งที่ท่านต้องการจะเน้นจะย้ำมากว่า หากใครก็ตามรักท่านบูชาท่านเคารพท่าน อยากอยู่ใกล้ๆท่านก็ขอให้เขาคนนั้นจงเจริญสติในชีวิตประจำวัน ที่ใดที่มีการเจริญสติท่านจะอยู่ที่นั่นเพราะตลอดชีวิต ท่านทำเรื่องเดียวคือสอนคนให้เจริญสติ เหมือนกับที่ท่านใช้คำว่า my life is my message ก็คือชีวิตของอาตมา ก็คือคำสอนของอาตมานั่นเองคำสอนกับชีวิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่ได้แยกจากกันท่านสอนคนให้มีสติ ตัวท่านเองก็มีสติด้วยและใครเจริญสติตามคำสอนของท่านคนคนนั้นก็จะได้พบตัวตนที่แท้จริงของท่าน นี่แหละแก่นธรรมคำสอนของท่าน Thich Nhat Hanh ที่ย้ำว่าให้เราเอาการเจริญสติ เอาการปฏิบัติธรรมมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันให้ได้ นี่คือส่วนต้นๆของ ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ หนังสือที่เปลี่ยนชีวิตคนอ่านทั่วโลกหลายล้านคน และทำให้ท่าน Thich Nhat Hanh ได้รับการยกย่องว่าเป็น Father of Mindfulness เป็นบิดาผู้สอนเรื่องการเจริญสติ ระดับโลก อีกประเด็นหนึ่งซึ่งทำให้หนังสือเล่มนี้โด่งดัง ก็คือในบทที่ท่านว่าด้วย3คำถามของตอลสตอย ตอลสตอยนั้นเป็นนักเขียนที่ยิ่งใหญ่ ชาวรัสเซีย ท่านเล่าว่า ท่านตอลสตอยนั้น ได้เขียนเรื่องสั้นขึ้นมาเรื่องหนึ่ง เป็นคำถาม ที่พระเจ้าจักรพรรดิพระองค์หนึ่งนั้นต้องการจะรู้คำตอบมาตลอดชีวิต นั่นก็คือคำถามที่ว่า 1 ใครคือคนสำคัญที่สุด 2 เวลาใดเป็นเวลาที่ดีที่สุด 3 งานใดคืองานที่สำคัญที่สุด 3 คำถามนี้ท่านหยิบยกเอามาจากเรื่องสั้นของ เลโอ ตอลสตอย นักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ของโลก และของรัสเซีย ผู้ประพันธ์หนังสือที่ยิ่งใหญ่มากมายเช่นสงครามและสันติภาพเป็นต้น จาก3คำถามนี้ ทำให้คนได้รู้จักหนังสือเล่มนี้เพิ่มขึ้นและนำมาอ้างอิงกันเยอะแยะมากมายในวงการโคชชิ่งในวงการเทรนในวงการจัดฝึกอบรมเราจะได้ยินเสมอว่าใครกันคือคนสำคัญที่สุด เวลาใดคือเวลาดีที่สุดงานใดคืองานสำคัญที่สุด3คำถามที่เรานำมาพูดกันอยู่เสมอนะในวงการโคชชิ่งในวงการเทศการสอนการจัดอบรมแท้ที่จริงก็โด่งดังมาจาก ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอเล่มนี้เอง นะ ทีนี้ เมื่อองค์จักรพรรดิต้องการอยากจะทราบคำตอบของ3คำถามนี้ ท่าน Thich Nhat Hanh ก็นำมาเล่าไว้ด้วยว่า คำตอบของ3คำถามนี้ถ้าใครรู้แล้วคนคนนั้น จะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น แล้วมันตอบว่ายังไงคำตอบก็คือ1ใครคือคนสำคัญที่สุด คำตอบคือคนที่อยู่เบื้องหน้าเรา เรากำลังติดต่อกับใครเรากำลังปฏิสัมพันธ์กับใคร เรากำลังคุยโทรศัพท์กับใคร คนนั้นแหละคือคนสำคัญที่สุด ซึ่งเราควรใส่ใจเขาอย่างดีที่สุด อาตมาพูดเสมอว่าดูแลกันและกันให้ดีเพราะไม่มีวันนี้สองครั้ง เพราะอะไรเพราะโอกาสที่คนเราจะมาเจอกันนั้นบางครั้งมันอาจจะเป็นเพียงหนเดียวเท่านั้นในจักรวาลนี้ที่เราจะได้เจอกัน ฉะนั้นเมื่อเรามาเจอกันแล้วเราควรจะดีต่อกันและกันให้มากที่สุด นะอย่าไปประมาทดูเบาอย่าไปดูถูกศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของคนอื่นว่าเขามีความเป็นคนต่ำต้อยด้อยค่ากว่าเราฉะนั้นเรากำลังติดต่ออยู่กับใครคนคนนั้นคือคนสำคัญที่สุด เพราะบางครั้งหลังจากหันหลังให้กันแล้วเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลยตลอดชีวิต มีเรื่องเล่า นักวิปัสสนาจารย์คนหนึ่งชาวไทยนะได้รับการเชิญให้ไปสอน วิปัสสนากรรมฐานที่พม่า อันนี้ท่านเล่าไว้เองว่า เมื่อสอนกรรมฐานเสร็จแล้วจะเดินทางกลับ ที่เมืองไทย ท่านจึงใช้เวลา2 ชั่วโมงไปกราบพระเจดีย์ชเวดากอง บนลานพระเจดีย์ชเวดากองนั้นมีพระรูปหนึ่งมาขอคุยกับท่านเป็นภาษาอังกฤษ พระรูปนั้นบอกว่า อาจารย์อาตมาเห็นอาจารย์ทางสื่อประจำ วันนี้ได้เจออาจารย์ก็เป็นบุญของอาตมานะ อาตมา ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากอาจารย์เยอะแยะมากมาย ก่อนที่เราจะจากกันถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้ไหม วิปัสสนาจารย์ชาวไทยก็ไปดุท่านว่า หลวงพี่ เป็นพระเป็นเจ้าจะถ่ายรูปไปทำไม ยึดติดถือมั่นใน ธาตุสี่ขันธ์ห้าทำไมเนี่ย ก็แกเป็นครูสอนกรรมฐาน เจอใครแกก็บอกเขาว่าอย่ายึดติดอย่ายึดติดพระมาถ่ายรูปแกก็ไปดุพระอีก แต่ยังไงก็ตามนะ ในที่สุดแกก็ยอมให้พระรูปนั้นถ่ายรูปด้วย แล้วคืนนั้นแกก็เดินทางบินกลับมาเมืองไทย ประมาณตีหนึ่ง แกเข้านอนไปแล้ว มัคคุเทศก์ที่เป็นคนดูแลแกตอนอยู่ที่พม่าโทรศัพท์มาปลุกแก อาจารย์ อาจารย์นอนหรือยัง ผมเพิ่งนอน อาจารย์จำพระที่มาขอถ่ายรูปได้ไหม เย็นนี้ก่อนขึ้นเครื่องที่ลานเจดีย์ชเวดากอง อาจารย์คนนี้ก็บอกว่าโอ้จำได้สิ ทำไมเหรอ นี่ เมื่อกี้ลูกศิษย์ท่านนะเพิ่งโทรมาหาผม พระรูปนั้นเพิ่งหัวใจวายเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้มรณภาพแล้ว โอ้โหพอได้ยินอย่างนี้นะ วิปัสสนาจารย์ชาวไทยเด้งจากเตียงเลย สะเทือนใจมาก ท่านลุกขึ้นนั่งสมาธิอุทิศส่วนกุศลให้พระรูปนั้นทันที แล้วท่านก็มาเล่าว่า ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเวลาใครมาขอถ่ายรูปผม ผมจะไม่อิดออดเลย เพราะผมได้บทเรียนแล้วว่า คนที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นสำคัญที่สุด บางทีการที่ได้เจอกันกับใครสักคนหนึ่ง มันอาจจะเป็นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในชั่วชีวิตของเราและเขา ฉะนั้นตอนที่เจอกันเราควรจะให้ความสำคัญกับเขาคนนั้นให้มากที่สุด เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าเจอกันครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกหรือจะเป็นครั้งสุดท้าย ในชีวิตของเราทั้งสองคน และนี่ก็คือแก่นของคำว่าใครคือคนสำคัญที่สุด ฉะนั้นคนทุกคนที่อยู่เบื้องหน้าเรานั่นแหละสำคัญที่สุด ให้เกียรติคนทุกคน เหมือนที่เราให้เกียรติตัวเอง อย่าทำให้ใครที่อยู่ข้างหน้าเราเจ็บช้ำน้ำใจ เคารพคนทุกคนเหมือนที่เราเคารพตัวเอง นี่คือข้อหนึ่ง สองและเวลาใดเล่าสำคัญที่สุดคำตอบก็คือเวลานี้ คำว่าเวลานี้คือ this is it ก็คือตอนนี้ณขณะที่เรากำลังหายใจเข้าหายใจออกนี้เป็นเวลาที่สำคัญที่สุดเพราะอะไร เพราะว่าเวลาทุกวินาทีจะไหลผ่านเราเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ผ่านแล้วผ่านเลยชั่วนิรันดร์ คุณจะมีเงินกี่หมื่นกี่แสนล้าน US ดอลลาร์คุณซื้อเวลาคืนไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดนักปราชญ์คนหนึ่งนะของกรีกเดโมคริตุสพูดเอาไว้ ว่าเราไม่สามารถกระโดดลงแม่น้ำสายเดียวได้ถึง2ครั้ง เพราะ แม่น้ำสายน้ำนั้นไหลอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของเราก็เหมือนกัน เราไม่สามารถใช้วันนี้ได้2ครั้งไม่สามารถใช้ชั่วโมงนี้ได้2ครั้งไม่สามารถใช้นาทีนี้ได้2ครั้งทุกทุกวินาทีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวผ่านแล้วผ่านเลยชั่วนิรันดร์ฉะนั้นทุกโมงยามทุกนาทีจึงสำคัญที่สุด พระอาจารย์จึงพูดเสมอว่า ไม่มีวันนี้2ครั้งนะอังคารกัลยาณพงศ์ก็เขียนเตือนเอาไว้ว่า น้ำไหลอายุไขก็ไหลล่วงใบไม้ร่วงชีพก็ร้างอย่างความฝัน ค่าเวลาคือพร่าค่าคืนวันจะกำนันโลกนี้มีงานใด เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลาทุกวินาที ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะทุกๆวินาทีนั้น เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในชีวิตของเรา มีเงินกี่หมื่นกี่แสนล้านก็ซื้อวันนี้2ครั้งไม่ได้ และคำถามประการที่3งานใดเล่าสำคัญที่สุดคำตอบก็คือ เรากำลังทำอะไรอยู่ งานนั้นแหละ สำคัญที่สุด ใส่จิตใส่ใจลงไป เติมความตั้งใจเข้าไป เติมความรู้ความสามารถเข้าไป เติมสมาธิเข้าไปในงานนั้นอย่างเต็มขีดความสามารถทำอะไรก็ตาม จงทำดังหนึ่งว่างานนั้นเป็นงานสำคัญที่สุดในชีวิต เพราะถ้าเราตั้งใจสร้างงาน งานจะย้อนกลับมาสร้างเรา แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจสร้างงานงานก็จะย้อนกลับมาทำลายเรา ฉะนั้นเราทำอย่างไรเราจะได้รับผลอย่างนั้น ทำงานไหนจงถือคติว่า งานนี้จะเป็นอนุสาวรีย์แห่งชีวิตของข้าพเจ้า อย่าทำงานสักแต่ว่าให้เสร็จไป แต่ทำงานไหนจงทำให้งานนั้นๆเป็นงาน masterpiece ของชีวิต ให้งานนั้นเป็นงานที่สมบูรณ์ที่สุด ดังหนึ่งว่าทุกๆงานจะเป็นฐานแห่งอนุสาวรีย์แห่งชีวิตของเรา ดูสิท่าน Thich Nhat Hanh เขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่ง เป็นเล่มหนึ่ง ที่สร้างท่าน ทำให้คนรู้จักท่านไปทั้งโลก เพราะตอนท่านเขียนมัน ท่านตั้งใจเขียนอย่างดีที่สุด เหมือนกับว่าตั้งใจจะถ่ายเทเอาเลือดเนื้อชีวิตจิตวิญญาณทั้งหมด กลั่นออกมาเป็นตัวหนังสือทุกถ้อยกระทงความ ฉะนั้นแม้จะเขียนเพียงเล่มเดียว ก็เป็นเล่มเดียวที่เปลี่ยนท่าน เปลี่ยนโลก เปลี่ยนประวัติศาสตร์ อย่างชนิดที่เรียกกันว่า ยากจะหาใครทำได้เช่นนี้มาก่อน ท่านเคยเล่าให้พระอาจารย์ฟังแบบตัวต่อตัวว่า ที่เยอรมันหนังสือของท่าน The Art of Power นั้นขายได้ถึง1 ล้านเล่ม ที่เกาหลีใต้ The Art of Power นะก็ขายได้ถึง1 ล้านเล่ม ท่านเล่าว่าการที่หนังสือขายได้ ยอดเยอะๆคำว่าขายได้หลายๆก๊อปปี้ขายได้หลายๆเล่ม ไม่ได้ทำให้ท่าน ใจฟูขึ้นมาหรอก เพราะอะไร เพราะว่าเป้าหมายในการเขียนหนังสือของท่านไม่ใช่อยู่ที่ยอดขาย แต่เป้าหมายในการเขียนหนังสือของท่าน คือต้องการจะให้เนื้อหาที่เขียน เกิดประโยชน์สูงสุดแก่คนอ่าน ท่านบอกว่ามีคนอ่านเพียง 4-5 คนเข้าใจสารที่ท่านเขียน แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ จนเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปในทางที่ดีขึ้นได้ แค่นั้นท่านก็พอใจแล้ว เห็นไหม ฉะนั้น ท่านตั้งใจเขียน ตั้งใจเทศ ถึงขั้นที่เราเรียกกันว่ารับประกันทุกการเทศ ดังนั้นงานที่ท่านทำด้วยจิตด้วยใจ 100% เต็ม มันจึงส่งผลให้เกิดประโยชน์แก่คนฟังคนอ่านอย่างลึกซึ้ง และแน่นอนเมื่อคนเหล่านั้นได้รับประโยชน์เขาก็ย้อนกลับมายกย่องสรรเสริญท่าน จนท่านได้กลายเป็น Zen master อาจารย์เซนที่มีชื่อเสียงในระดับโลก และแน่นอน คนอย่างนี้100 ปีจึงจะมีมาเกิดสักครั้งหนึ่ง เราทั้งหลายควรจะดีใจที่ได้เป็นลูกศิษย์ท่าน ที่ได้อ่านผลงานของท่าน เช่นเดียวกันกับเมื่อครั้ง พระอาจารย์ได้ไปเรียนรู้กับท่านที่เมืองบอกโดประเทศฝรั่งเศส ที่นั่นมีหมู่บ้านผลัมหรือพลัมวิลเลจซึ่งท่านก่อตั้งขึ้นมา และมีวัดอยู่ถึง4วัด เป็นวัดของท่านเอง ท่านใช้เวลาครึ่งค่อนชีวิตอยู่ที่นั่น เพื่อสอนการเจริญสติ ตามแนวทางของหมู่บ้านผลัม <coughs> และแน่นอน ว่า3คำถามที่พระอาจารย์นำมาแบ่งปันในค่ำคืนนี้ ถ้าเราไปพบกับตัวจริงของท่าน Thich Nhat Hanh เราจะได้เห็นว่าท่านนำมาใช้ทั้งหมดจริงๆ เช่นคำถามที่1ใครคือคนสำคัญที่สุด ครั้งแรกเลยเมื่อพระอาจารย์ไปกราบท่าน ปรากฏว่าเช้าวันนั้น ลูกศิษย์ลูกหายกสำรับมาถวาย พร้อมกับกระซิบว่า สำรับที่พระอาจารย์จะได้ฉันในเช้าวันนี้ คือสำรับที่ตามปกติเป็นของหลวงพ่อ เป็นของหลวงปู่ Thich Nhat Hanh แต่วันนี้ท่านยกมาถวายพระอาจารย์ เพราะพระอาจารย์คือแขกคนสำคัญที่สุดของหลวงปู่ในเช้าวันนี้ นี่เห็นไหมท่านให้ความสำคัญกับเราทุกคนจริงๆ แม้พระอาจารย์จะได้แจ้งทางโน้นไปแล้วว่า ไปเรียนกับท่านในฐานะพระธรรมดาธรรมดารูปหนึ่ง แต่ท่านก็ทำตามที่ท่านสอน ท่านสอนอย่างไรท่านทำอย่างนั้นท่านให้ความสำคัญกับเราถึงขั้นที่ว่ายกสำรับกับข้าวที่ท่านควรจะฉันมาถวายเราเป็นการธรรมปฏิสันถาน คือการต้อนรับโดยธรรม นี่แหละ ที่ท่านเขียนเอาไว้ว่าใครคือคนสำคัญที่สุด พอเราไปอยู่ต่อหน้าท่านท่านให้เราสำคัญที่สุด 2. เวลาใดคือเวลาดีที่สุดก็เวลาปัจจุบันขณะ คือเวลานี้ตอนที่เรากำลังหายใจเข้าหายใจออกนี้คือเวลาสำคัญที่สุดเพราะมันจะไม่เกิดขึ้น2ครั้ง ฉะนั้นเราต้องใช้วันเวลาให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดอย่าไปฆ่าเวลา แต่จงใช้เวลาให้เกิดคุณค่าให้สูงที่สุด ฉะนั้นทุกครั้งที่ท่าน Thich Nhat Hanh ท่านลงเทศท่านลงสอน ท่านก็จะใส่จิตใส่ใจกับการเทศการสอนอย่างดีที่สุด ทำให้โมงยามเหล่านั้นมันได้กลายเป็น โมงยามที่แสนประเสริฐ ตรงกับชื่อหนังสือเล่มหนึ่งของท่านก็คือ Present Moment Wonderful Moment ก็คือปัจจุบันขณะเป็นเวลาที่ประเสริฐที่สุด ปัจจุบันขณะเป็นเวลาที่ประเสริฐที่สุด ท่านทำให้เราเห็นจริงๆว่าทุกโมงยามของท่านนั้น ช่างเป็นชั่วโมงทองคำจริงๆและคำถามที่3ก็คือ งานใดสำคัญที่สุดถ้าท่านเทศถ้าท่านสอนท่านตั้งใจจริงๆพระอาจารย์จำได้ว่านั่งฟังท่านสอนท่านจะเดินอยู่ข้างหน้าก็ห่างกันแค่5 เมตรท่านจะนั่งบรรยายบ้าง เดินบรรยายบ้าง แล้วเมื่อ10 ปีที่แล้วนั้นภาษาอังกฤษของพระอาจารย์เนี่ยเรียกว่าเข้าขั้นอนุบาลมากเลยทีเดียวค่อนข้างจะน่าสมเพชตัวเองนะ ไม่รู้ตัวเองยังไปเรียนกับครูระดับนั้นทั้งที่ตัวเองนั้น broken English คือภาษาอังกฤษนี่ระดับอนุบาล ท่าน Thich Nhat Hanh ก็รู้คงจะมีคนไปกระซิบท่านว่าพระไทยรูปนี้นะภาษาอ่อนมากเพราะฉะนั้นนะเวลาท่านเทศนะ ฝรั่งนั่งฟังข้างหน้าเป็นพันเป็นพันเลยแล้วพระไทยรูปหนึ่งก็ปนอยู่ในนั้น ท่านตั้งใจเทศนะใช้ถ้อยคำช้าๆใช้ถ้อยคำง่ายๆและเทศช้าๆแล้วยิ่งกว่านั้นพระอาจารย์จะสังเกตเห็นว่าเวลาท่านเทศท่านจะทอดตามองมาที่เรา นะทอดตามองมาที่เราเป็นทีว่าเข้าใจไหม ที่หลวงปู่พูดเนี่ยเข้าใจไหม นะจนมีลูกศิษย์ของท่านชาวเวียดนามมากระซิบว่า ไทยวอคำว่าไทยคือพระอาจารย์เป็นภาษาเวียดนามเหมือนเราเรียกท่าน Thich Nhat Hanh เราจะเรียกท่านว่าไทย นะลูกศิษย์ท่านที่เป็นนักบวชก็มากระซิบพระอาจารย์ว่าไทยวอรู้ไหม วันนี้หลวงปู่เทศช้ากว่าปกติมากนะ เพราะหลวงปู่อยากให้ไทยวอฟังให้ทันว่าท่านเทศเรื่องอะไร โอ้พระอาจารย์พอรู้งี้ประทับใจมากเลย นะประทับใจว่าท่าน ช่างทำตามที่ท่านสอนจริงๆยถาวาทีตถาการี คือสอนอย่างไรก็ทำอย่างนั้นนะทำอย่างที่สอนและสอนอย่างที่ทำท่านสอนว่าใครคือคนสำคัญที่สุดคำตอบคือคนที่อยู่ข้างหน้าเราอยู่หน้าท่าน ท่านยกสำรับของท่านมาให้เราฉันเลย เวลาใดสำคัญที่สุดเวลาที่ท่านกำลังเทศนั้นคือเวลาสำคัญที่สุดท่านจะใช้เวลานั้นคุ้มที่สุดเลย นะ แล้วงานใดคืองานสำคัญที่สุดงานเทศงานสอนของท่านคืองานสำคัญที่สุด ทุกถ้อยคำที่หล่นมาจากปากท่านเป็นดังหนึ่งไข่มุกที่หล่นลงบนจานหยก เพราะท่านเลือกคั้นกลั่นกรองแต่ถ้อยคำที่ดีที่สุด มีคุณค่าที่สุดไพเราะที่สุดเท่านั้นมาเทศมาสอนมาแบ่งปันให้แก่เราทั้งหลาย และนี่แหละ คือ ชีวิตความคิดปฏิปทา ของท่าน Thich Nhat Hanh พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้านวิปัสสนากรรมฐานที่มีชื่อเสียงที่สุดรูปหนึ่งของโลก ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต พระอาจารย์ได้มีโอกาสไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วได้เล่าเรียนกับท่าน และได้นำเอาแรงบันดาลใจมาสร้างสรรค์พัฒนาต่อ จนเป็นที่มาของศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันในทุกวันนี้ เอาละคืนนี้กล่าวเกริ่นมายาวพอสมควรเพราะมีโยมหลายคนที่มานั่งสมาธิถวายท่าน Thich Nhat Hanh อยากรู้ว่านอกจากคำสอนแล้ว ท่านรังสรรค์งานสำคัญอะไรเอาไว้อีกบ้าง และพระอาจารย์นั้นได้ไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับหลวงปู่แต่เมื่อไหร่ หลายคนอยากรู้ ก็เขียนถามมาหลังไมค์นะวันนี้ถือโอกาสเล่าถือโอกาสแบ่งปัน ให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังไปพร้อมๆกันทุกคนประนมมือขึ้น กล่าวคำแผ่เมตตา ด้วยการว่าตามพระอาจารย์ สาธุสาธุ ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ประชาชนทั่วไปทั้งไกลใกล้ ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิด เปล่งสัทธสัญญาสาธุการในบุญของเตียงดังๆ3 ครั้ง สาธุ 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 อารามออนไลน์คง ยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบกัน อีกครั้งหนึ่ง ในวันพรุ่งนี้ สำหรับค่ำคืนนี้ขอทุกท่านทุกคน หลับฝันดีโดยทั่วหน้ากันเทอญ